พี่บอยครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับอมตะพันธ์สยองครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วเปิดตัวอมตะพันธ์สยองครับก็เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีแอคชั่นแฟนตาซีนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
เออ
ครับผม
ความยิ่งใหญ่ ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นการรวมตัวของ3บริษัท ก็คือไผ่ร้อยกอไลท์บียอนแล้วก็ บุญถาวรนะครับทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับผม
เรื่องราวมันจะเข้มข้นยังไงบ้าง
เรื่องราวก็จะเป็นกลุ่มเด็กนักศึกษาครับที่ไปทำ thesis ต่างจังหวัดกันครับแล้วก็ไปเจออุปสรรคก็คือเจอจระเข้ยักษ์ครับผมแล้วก็เกิดความสูญเสียของเพื่อนๆครับผมครับผมก็ อยากให้ทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ ถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวมันจะเป็น spoil หนัง
อ่า
<laughs> ครับผมครับผม
หลักๆเลย มันคือจระเข้ใช่ไหมถ้ามันถึงต้องเป็นจระเข้ครับ
ใช่ครับ ก็ เมืองไทยครับมีโจทย์อยู่2อย่างครับงูกับจระเข้ครับแล้วผมมองว่า
อ่า
โปรเจกต์นี้มันน่าจะเป็นจระเข้ยักษ์เพราะว่าในอดีตมาทำที่ research มีจระเข้ยักษ์บ้านเราอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันครับผมก็เลยเป็นจระเข้ขึ้นมาครับโปรเจกต์นี้ครับ
อ่า
อย่างใน teaser CG ค่อนข้างอลังการมากเลยพี่บอ
อ่า
ใช่ครับก็
ยหนู
ผมก่อนที่จะทำครับเราเตรียมความมั่นใจก็คือ เราคุยกับบริษัทต่างประเทศครับก็คือบริษัทฉายาซึ่งเป็นคนไทยบริหารครับก็ เราประชุมกันในเรื่องของภาพที่จะออกมาครับพอเราเห็นว่าเป็นทีมฮอลลีวูดทำโปรเจกต์ให้ฮอลลีวูดแล้วก็มาเวลด้วยอะไรอย่างครับมีตัวอย่างสัตว์ประหลาดที่เราพอใจครับเราก็เลยคุยกันในหุ้นส่วนครับแล้วก็เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ ก็เตรียมงาน2ปีครับ
ครับ
ซึ่งจะคลอดเร็วๆนี้ครับผม
งบในการทำ CG เยอะอะไรขนาดไหนพี่บอย
เออ ลงทุนเยอะนะ
เยอะมากครับ
อ๋อน่าจะ
เยอะมากครับ CG แต่ละช็อตขึ้นมาก็คือ ไม่ได้ทำเฉพาะทีมเราทีมเดียวเราทำกับทีมเขาด้วยครับมีการถ่ายทำที่ถามว่ายากไหมก็ยากครับแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ของทีมงานเราด้วยครับครับผม
ก็คือสวยสมจริงสมใจเลย
สมจริงครับรับรองว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอมตะพันธ์สยองเป็นภาพยนตร์ที่ CG เหมือนมากซึ่งเด็กๆทุกคนไม่ได้เล่นกับของจริงนะครับ
อืมผมก็ถามอยู่เหมือนกันตอนแรก
ครับไม่ได้เล่นไหม ตอนแรกๆน้องๆก็ถามว่าพี่บอย
ไม่ลองกับของจริงดูบ้างเหรอฮะ
พี่บอยผมจะเล่นกับของจริงไหมผมกลัวไม่รอดกลับไปถ่ายละครเรื่องอื่น
ผมทำ research ผมไปดูที่ตอนนี้ที่ใหญ่ที่สุดก็มีที่สัมพรานผมไปนั่งดู
อ๋อ อ๋อ
ผมนึกในใจโหน่ากลัวมัน
ใหญ่ไม่พอ
ไม่ไหว
แล้วมันใหญ่ไม่พอด้วยครับมัน 11 เมตรแต่ในหนังเราประมาณสัก15
อ๋อ
ถึง 18 เมตรรวมหาง
ใหญ่
ก็คืองับอย่างที่เห็นนะครับ
ครับครึ่งตัวเลย
เวลาถ่ายทำน้องๆก็จะขอขำๆหน่อยมาเล่นกับถัง 200 ลิตรเล่น
เรือทางน้ำ
ถังน้
ครับผม
อ่ะ
อืม อย่างออกัสนี่คือไม่ดูมาก่อนเลยใช่ไหมนี่คือแบบตั้งใจมาดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
คือพี่บอยมีชวนให้แบบไปดูบ้างอะไรเงี้ย
ดูที่แล็บครับ
แต่ผมก็บอกว่าโอ้ผมรอตื่นเต้นพร้อมคนดูดีกว่า ดูครั้งแรกพร้อมกันน่าจะสนุกกว่าครับ
ตอนที่จินตนาการตอนเล่นคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไหม
เออผมคือผมสนุกตั้งแต่อ่านบทแล้วอ่ะคืออ่านบทสนุกปุ๊บผมรับเลย แล้วยิ่งรู้ว่าเป็น CG ระดับฮอลลีวูดมาเนี่ยคือแบบยิ่งแบบยิ่งอยากเปิดกล้องเลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เราถ่ายทำกันไปแล้วแก๊งนักแสดงนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราถ่ายทำเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะครับ คืออย่าง teaser ที่เห็นเนี่ยว่าสนุกแล้วแต่ว่าจริง ๆ มันยังมีอีกหลายอย่างที่เราถ่ายไป
มีบู๊ด้วย
แล้วใช่มีทั้งแบบบู๊กับจระเข้ไม่พอมีบู๊กับคนด้วย เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนการเสียสละของเพื่อนด้วย ซึ่ง <laughs> ครับซึ่งเป็นอะไรที่มันมีอีกเยอะครับ ที่จะดูพร้อมกันวันที่ 21 กันยายนนี้ครับ
จริงๆ ดูเหมือนแบบว่ามันเป็น CG มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมี feel อื่นด้วยไหมคะพี่บอย
พูดถึงครบรสนะครับ หนังเรื่องนี้ครับเป็นดราม่าของเด็กๆด้วยครับ คือในกลุ่มอะครับ มันจะมีดราม่ามีการสูญเสียครับ แล้วก็มีเรื่องของความรักครับ คนนี้แอบรักคนนั้นคนนั้นแอบรักคนนี้มีครับ เดี๋ยวถ้าพูดเยอะเดี๋ยวมัน <laughs> spoil หนังอีก
แต่ค่อนข้างครบรส
ครับแต่สนุกครับครบรสครับครับผมมีฉากแอคชั่นตอนท้ายด้วยครับแล้วพระเอกสองคนก็โดนไล่ล่าโดนจระเข้ไล่ล่าเสร็จแล้วก็โดนคนไล่ล่าต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับใช่ใช่
พี่ฟลุ๊กของเราตัววาต้องวาอะไรขนาดไหนครับ
ตัว
วาก
วาก
ไม่ได้วากขนาดนั้น
ผู้นำ
คือในเรื่องเป็นคนแบบว่าเรียบร้อยใสๆน่ารักน่ารักครับผมก็เป็นคนรักเพื่อนยิ้มง่ายมองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยฮะ
ใสๆเนาะ
ใสๆด้วย
ใสๆ
เป็นห่วงเพื่อนก็ต้องตะโกนแบบเอ้ยหนีหลบ
หนีเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วต้องแบบว่าลงน้องลงน้ำแล้ว
ลงทุกคนเลยอะ
ที่แบบว่าเราไม่ได้ไม่เป็นมาก่อนใช่ปะ
ไม่เป็นมาก่อน
มีใครแกล้งไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
มันเป็นสถานที่จริงด้วยนะแล้ว
ใช่
ใช่
บางที
บางทีมันมืดอย่างเงี้ย
เราไม่กล้าที่จะแกล้ง
มันลงตอนกลางคืนไม่กล้าที่จะแกล้ง
เราดึกด้วย
แควกาญจนบุรีครับ
คือถ้าลงไปไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหน ก็เลยแบบ
บึงบาดาลหรือเปล่า
ใช่เป็นห่วงกันรักกันดีกว่าครับ
มืดมากอะ
ใช่เดี๋ยวจะถ่ายไม่จบเอา
แสดงว่าคือพอถ่ายเสร็จแล้วคือความสนิทสนมนี่คือแน่นแฟ้นเลย
ก็ครับ
ครับ
แน่นแฟนเลย
แน่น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 
นี่ยังเขายังอยู่ใน character ไง
อ๋อเหรอ
ไปติดตามดีกว่า
เดี๋ยวสองคนนี้จะมีเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยครับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์สองเพลง
ค่ะ
ครับผม
ร้องคู่กันเหรอคะ
ไม่ใช่
คนละเพลงครับ
คนละเพลงครับ
พี่ล่ะพี่ล่ะ
ค่ะ
สาวนิเทศศาสตร์
ค่ะสาวนิเทศศาสตร์ค่ะ เป็นคณะที่ใฝ่ฝันด้วยจริง ๆ แล้ว แล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่ตอนแรกแบบ cast เราได้เรื่องนี้ เพราะว่าเหมือนได้เปลี่ยน character ตัวเองจากที่เคยเล่นที่ผ่านๆมา
เรื่องแรกด้วยภาพยนตร์เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ยิ่งมาเจอแบบเพื่อนๆนักแสดงที่ยังไม่เคยร่วมงานกัน ก็เกรงแต่พอมาร่วมงานกันก็เกรงกว่า เพราะว่าเขาเก่งไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเค เราก็ต้องพยายามมากขึ้นให้แบบว่าให้ทันเพื่อนอย่างเงี้ย
เก่งอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เก่งอยู่แล้ว
เก่งทุกคน
จริง
สุด
ไม่ค่อยมีไม่เรื่องการแสดงไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ปัญ
ๆมีปัญหาเรื่องคุย
มีปัญหา
มีปัญหาเรื่องคุยกันอยู่
อันนี้แกนนำมาหา
กัน
หนูโดนทุกรอบเลย
ไอ้เพราะว่าผู้กำกับก็จะใส่ headset ตรงนี้ใช่ไหม
ได้ยินหมด
ก็เนี่ยภูอยู่คนเดียวกับ
หนูก็ลืมว่ามีคนได้ยินอีกเลยอะค่ะ ก็เมาส์มอยกับพี่ฟุ๊กนั่นแหละก็
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวร้องเพลง
ใช่
ชวนกันร้องเพลง
ร้องเพลงก็ร้องเพลง
อยากให้กองสนุกด้วย
มีเต้น TikTok อะไรด้วยแล้วก็เพลินเราเพลินสาวๆเขาเต้น
เผายับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนี่ครับก็เลยอยู่กองกันนานเลยครับ
จริงๆน้องพลอยร้องเพลงในกองเผื่อให้พี่บอยแบบให้มีสักเพลงไหมคะ
โหอะไรนะ ไม่เอาหนูให้พี่ๆทุกคนร้องดีกว่าค่ะ
น้องพลอยนำปกติแล้วน้อง
ขี้เขินไม่ไหวไม่ไหว
เขินเลยนะอยู่ในกอง
ครับ
บิวหน่อยนะคะภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหม
จริง ๆ ก็ตื่นเต้นครับ แต่พอมาได้ร่วมงานกับพี่บอย เราเคยร่วมงานกับพี่บอยมาแล้ว แล้วก็มีเจอพีพีด้วย แล้วก็ตอนแรกก็แอบเกรงเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับ 3 คน แล้วก็น้องอีก 5 คน แต่พอมาเจอจริง ๆ แล้วก็ผ่อนคลายครับ enjoy น่ารักทุกคนครับ
ได้เข้าฉากกับจระเข้เยอะไหม
ก็เยอะนะ จริง ๆ ก็พอๆกันแหละเยอะเยอะ
เฉลี่ยพอๆกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โดนไล่ล่า
โดนไล่ล่าครับ จริง ๆ ก็โดนไล่ล่ากันเป็นทุกครับ ครับ
ครับ
ฝาก
พี่บอยฝากเลยครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็ขอฝากภาพยนตร์ไทยนะครับอมตะพันสยองนะครับ คนไทยทำแล้วก็นักแสดงไทยอยากให้ทุกคนอุดหนุนหนังไทยครับครับผมขอบคุณครับ
คม
ผมสั้นๆได้ใจความ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
แยกเลย
โอเค